เดี๋ยวคุณมาดูวิธีการเจาะเลือดของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเจาะเลือดให้คุณดูฮะ ครับผม เจาะฮะ นิ้วกลางนะฮะ
โอเคค่ะ
เป็นนิ้วที่ผมเล่นกีตาร์อยู่บ่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะเจ็บหรือเปล่านะฮะ เบาๆนะพี่
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะฮะ ผมจะไม่ดูนะฮะ โอเคครับ
ตรวจน้ำตาลปลายนิ้ว
เฮ้ยไม่เจ็บ ไม่เจ็บว่ะ ไม่เจ็บครับคุณผู้ชม
อันนี้กดไว้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับหมอครับ
ตาล101นะ
เป็นไง
ปกติ
ปกติใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับขอบคุณคุณหมอมากครับ
เห็นไหม
ผมนึกว่ามันเจ็บสวัสดีครับหมอครับสวัสดีครับไปคุณผู้ชมด่านต่อไปฮะ
149
โอ้ เสียววืบเลยครับเมื่อกี้
เพราะเรากิน 109นี่101
นี่ครับคุณผู้ชมครับของผมความดันเขาบอกว่าไม่ต้องกินยานะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้ำตาลก็ปกตินะฮะ อันนี้ของอิ๋ว109นะฮะ โอเคครับเจาะเลือดไม่เจ็บเลย อันนี้ก็จะเป็นด่านต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นในเรื่องของ station ที่2นะฮะคือประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจนะฮะ นี่ครับ ตรวจเลือดมาแล้วนะฮะเจาะเลือดมาไม่เจ็บเลย ตอนแรกป๊อตไปเองนะฮะ เดี๋ยวรอคิวแป๊บหนึ่งครับ